อย่าโทษดวง อย่าโทษชื่อ อย่าโทษเวลา วันนี้เราออกเวลาโอ้โหเวลาลืมดูไปว่า S40 หรือ20หรือบอร์ด0ไอ้ก้าวเท้าไหนออกมาก่อนไปโทษชื่ออีกเห็นไหมไปหาว่าชื่อเป็นกาลกินีแท้จริงอ่ะความคิดเราเป็นกาลกินีต่างหากท่านว่าจริงไหม ชื่อไม่มีความหมายสำหรับเราหรอก ผมเกิดวันศุกร์ชื่อวีรยุทธ ไปดูได้เลยกาลกินีบานเลย หมอแนะนำให้เปลี่ยนชื่อ ผมไม่ได้โทษชื่อผมโทษว่าผมยังขยันไม่พอในอดีต หมอก็เคยดูว่าชีวิตผมเนี่ยแค่หมดหนี้หมดสินก็บุญหนักหนาแล้ว ก็ผมบอกผมไม่ได้เคยคิดว่าจะมีวันนี้ไง ก็จะได้ความขยันความอดทนความเพียร นั้นอยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนให้ท่านเปลี่ยนแค่ไหนสับสนท่านที่ได้ดีผมมีเพื่อนอยู่หลายคนทำงานที่โรงพยาบาลกุดเมื่อก่อนเนี่ยชื่อมาจากบ้านนอกชื่อบ้านนอกบ้านนอกเขาชื่อนิยม ทำงานดีก็ดีนะปรากฏไปเปลี่ยนชื่อทัศพร ปรากฏว่าสองขั้นไม่ได้เพราะคนที่พิจารณาสองขั้นเขาจะถามว่าเฮ้ยแล้วชื่อนิยมไม่ส่งมาหรือวะ แล้วทัศพรใครกูไม่รู้จักคนคนเดียวกัน เห็นไหม เห็นไหมว่าเนี่ยผลเสียของการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนไปฮะมันก็แย่ดีอะ บางทีก็มีนะ หมอเขาบอกเปลี่ยนชื่อที่ไม่ซ้ำมาดีสละวรรณยุกต์ไม่มีดีใหญ่ แล้วต้องไม่ซ้ำเด้อปรากฏคิดแทบตายชื่อนกสละวรรณยุกต์ไม่มีแต่มันก็ซ้ำไหม ซ้ำไหม นก ซ้ำงั้นชื่ออย่างนี้แล้วกันนอหนูรอเรือกอไก่สบายดี ชื่อนางสาวนรก เห็นไหม งองูสองตัวก็ได้อีงง เปลี่ยนทำไมไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วพี่นะครับชื่อนั้นสำคัญแค่ไหนไม่มีประโยชน์นะแล้วก็ดำเนินชีวิตทางสายกลางหลักธรรมะเนี่ยพระท่านสอนผมอย่างเงี้ย บางทีคุยท่านก็ให้ตรงนี้มาให้ผมผมก็ใช้อย่างนี้พอดี พอใจสิ่งตัวมียินดีในสิ่งที่ตัวได้ท่านทำสี่ข้อได้ข้อนี้ประเสริฐครับการสร้างอารมณ์ อย่าเป็นคนเจ้าอารมณ์เรื่องอารมณ์สำคัญไหมคำว่าอารมณ์เนี่ยผมบอกมันยิ่งใหญ่ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องหาตัวช่วย รู้จักตัวช่วยไหม บางคนหน้าตัวเราเองตาเราเองไม่ยิ้มไม่แย้มไม่แจ่มไม่ใสใครจะชอบอ่ะ แล้วบอกค้าขายไม่ดีชวนคนไม่ได้ไปเอาตัวช่วยมาไปเอานางฝัก เอามานั่งฝัก นางฝักเห็นหน้าอีนี่เครียด กูไม่ช่วยแม่งยิ้มยังไม่ยิ้มเลย เครียด ไม่ละความพยายามไปเอาตัวช่วยมาอีกเอาอะไรแมวขวัก ฝักสองแขนหลุดหรือแขนเดียวขวัก ทรมานสัตว์ ก็ยังขายไม่ดีอีก ตอนนี้ไม่ละความพยายามไปเอาอะไรมาอีกประหลัดขิก อันไม่ธรรมดาใหญ่พอสมควรนะ วางที่ไหนรู้ไหมหน้านางขวักเลยอ่ะ นางฝักเห็นเขากูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว กู เห็นไหมสิ่งนี้อยากจะบอกทุกคนถามจริงวันนี้ผมเห็นอิสลามอยู่ด้วยอิสลามไม่มีนะ ไม่มีนะครับไม่มีตัวช่วยเหล่านี้เลยเชื่อมั่นในพระเจ้าแต่คนไทย ขอเจออะไรก็ขอเจอรูปก็ขอเจอนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เจอนี่ก็ศักดิ์ขอพี่นะครับถ้าขอแล้วรวยนะผมรวยก่อนท่านเนี่ยผมต้องทำงานผมขอหมดแล้วท่านไม่ต้องขอหรอก นั่งตรงไหนก็ขอ <laughs> อย่างนั้นนะไม่ต้องขอครับ เราต้องทำอยู่ที่การกระทำนะครับพี่นะครับ จงเร่งรีบทำ Giffarine ก่อนที่จะไม่มีโอกาสให้ทำเพราะอะไรไหมอายุมากขึ้นแก่ทำไม่ไหวเคลื่อนไหวและช้าพัฒนาเสื่อมพี่ครับถ้าสภาพท่านเป็นอย่างนี้จะทำไหวไหม พี่น้องดูให้ดีนะว่า สิ่งเหล่านี้มันสำคัญที่สุดในชีวิตเราอย่าปล่อยให้เวลาถึงขนาดนี้อย่าว่าแต่งานและอาชีพเลยบุญต้องทำครับพี่น้องครับประธานบริษัทเราเนี่ยทำไม่ได้หยุดนะ เป็นแบบอย่างให้พวกเราเป็นพุทธมามกะแม้แต่หมอตั้มเนี่ย ถามบางทีพวกเราไปวัดตอนไหนตอนทุกข์ไปสังฆทาน ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก นะไปสะเดาะเคราะห์ต่อดวงไม่ต้องไปต่อไปสะเดาะเคราะห์วันหลังถ้าใครจะสะเดาะเคราะห์มาหาหมอต้อยเนี่ย สะเดาะเคราะห์เก่งมากเลยนะใช่ไหมพวกทุกคนไม่ต้องงานเนี่ยฮะทำฮะมีเวลาก็ไปปฏิบัติธรรมบ้างอะไรบ้างไปฮะไม่ต้องกลัวพระเนี่ยเราเข้าไปบ่อยทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนสุขภาพจิตดีด้วย หัวโขนไม่มี เนี่ยคนเรามีหัวโขนเขาเรียกคนไม่ปกติ ชีวิตของเราอยู่อย่างธรรมดานะครับแล้วก็คุณค่าของทุกคนเนี่ยมันเท่ากันนะ ไม่มีใครจะสูงจะต่ำหรอกพี่นะครับอยู่ที่ความคิดอยู่ที่อคตินะตัวนี้เอาออกนะไม่ชอบนินทาไม่ดีอดทนต่อปัญหาและอุปสรรคได้และความอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งสูงยิ่งต่ำเนี่ย ผมบอกทุกคนการเป็นผู้นำนะเอาเราไปเร็วนิดนะท่านดูให้ดีนะบางคนวาสนามีแต่ไม่สร้างบารมีวาสนามีดีแต่ไม่สร้างบารมีไม่ช่วยคนไม่แนะนำไม่อะไรอยู่มันเฉยๆแต่บางคนเนี่ยบารมีมีแต่ไม่มีวาสนา โอ้โหบางคนบุคลิกดีมากเลยแต่ไม่มีวาสนาที่จะทำอะไรให้มันส่งเสริมตัวเองได้เลย แต่พี่น้องครับสิ่งที่ฝากไว้ตรงนี้ให้เห็นว่าบางคนเนี่ยเกิดมาไม่มีทั้งวาสนาและบารมีเลยแต่เขาสำเร็จได้เกิดจากอะไรฮะความขยันอดทน และความดีและความกตัญญูนะ ผมพูดตรงนี้เสมอไอ้ความกตัญญูสำคัญมากวันนี้ผมยิ่งใหญ่เติบโตได้เพราะลูกทีมเพราะฉะนั้นผมจะมีความรู้สึกว่าถ้าลูกทีมผมเนี่ยในองค์กรผมทุกคนเรียกร้องมาอะไรผมต้องช่วยแม้แต่บริษัทผมเนี่ย ผมเรียกบริษัทผมเนี่ยแม้แต่หมอเองเนี่ยผมระลึกเสมอหมอบอกให้ไปไหนไปไม่เคยปฏิเสธหมอคิดอะไรได้ทำผมไม่เคยปฏิเสธเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ที่มีวันนี้เพราะหมอและวันนี้เลยมีองค์กรที่ผมยิ่งใหญ่ที่คนเคารพยกย่องว่าลุงยุทธเก่งแท้จริงพวกองค์กรผมทุกคนเก่ง ฉะนั้นครับวันนี้เรามีลูกทีมต้องดูแลลูกทีมนะต้องกตัญญูก่อนลูกทีม พี่นะครับเป็นแม่ทีมอย่าพยายามจิกชี้ว่าด่าบ่นเด็ดขาด อย่าลืมนะและลูกทีมทั้งหลายก็ไม่ต้องไปด่าแม่ทีมนะเห็นไหมลุงยุทธบอกให้มึงกตัญญูกู อย่าพูดนะเพราะคุณต้องหาลูกทีมด้วย จำไว้นะ <laughs> ช่วงนี้สำคัญนะ พี่นะครับหลักธรรมดาพวกเรารู้ไหม ท่องจังเลยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขารู้จักไหม ท่องได้ไหม และทำหรือเปล่า เมื่อไม่ทำอะไรเกิดขึ้นครับมันจะเป็นพรหมวินาศสี่ ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่อุเบกขาไม่ยินดีเลยเมื่อเขาได้ดี ไม่วางเฉยเมื่อเขาไม่ยันเยินสรรเสริญว่าสรรเสริญว่าเราเป็นแม่ทีมเนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องใช้ให้เป็นนะคำนี้นะคำว่าพรหมวินาศสี่พี่นะครับอดีตย้อนไม่ได้อนาคตมีหรือเปล่าไม่รู้อย่าไปฝันมาเลยปัจจุบันทำสุดชีวิตผมบอกทุกคนว่าผมตื่นเช้ามาทุกครั้งเนี่ยผมจะพูดกับตัวเองเสมอว่าวันนี้กูขอทำเป็นวันสุดท้ายพูดทุกวัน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 จน มันมีความรู้สึกมันเป็นธรรมชาติไปแล้ว นั้นอยากจะบอกทุกคนพยายามฝึกตัวเองให้ใจมันเข้มแข็งอย่างนี้นะแล้วก็ ไม่เห็นคนอื่นทำดีแต่เห็นเวลาเขาดีเขาสำเร็จชื่นชมเขาโอ้เขาเก่งลุงยุทธเก่งจังเลยแต่ถามว่าอดีตที่ผ่านมาเคยถามสักคำไหมว่าลุงยุทธหนักหนาสาหัสแค่ไหน ไม่เคยถามเห็นโอ้ลุงเก่งเขาเก่งที่เขาตำแหน่งสูงที่เขาก็ทำได้มีอยู่แค่นี้ พี่น้องทั้งหลายครับประการต่อมา เข้าใจว่าดี คือรวยแต่พอไม่รวยก็ว่าทำดีไม่ได้ดีเพราะอะไรท่านรู้ไหมเพราะท่านทำดีแล้วอวดดี โชว์ดีอวดดีสุดท้ายถือดี มันจึงเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้เจอสิ่งดีๆเลย ประการต่อมาครับพวกเราใจร้อนเกินไปอยากได้ผลดีทันทีที่ทำ สิ่งที่ฝากไว้ผมพูดเสมอว่ารอได้คอยเป็นเย็นพอไหม เราต้องรอได้คอยเป็นเย็นพอนะพี่น้องครับเมื่อก่อนผมบอกว่าที่ผมเปิดฉากครั้งแรกว่าผมเป็นคนคิดเล็ก นะเจียมตัว แต่ใจสู้แต่วันนี้ครับพี่น้องทำไมคิดอย่างนั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานตัวเนี้ย ไม่มีใครช่วยหรอก ผมบอกทุกคนนะหมอก็มีหน้าที่ของบริษัทจะลงมาช่วยเราเพียงขออย่างเดียวหมอรับผิดชอบเรื่องสินค้าเรื่องราคาเรื่องคุณภาพไหมเนี่ยพอใจแล้วและหลังจากนั้นก็ลุยเอง นะครับด้วยความเจียมตัวคืออ่อนน้อมถ่อมตนเจียมตัวไปตลอดเป็นพูดจาใครแต่ใจมันสู้ไม่กลัวเหนื่อยแต่วันนี้ครับเราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่วันนี้ครับต้องคิดใหญ่ เพราะวันนี้บริษัทเรายิ่งใหญ่ฮะ เรามีโรงงานเองนะครับแล้วมีนักธุรกิจที่มากมายครับที่สำเร็จและร่ำรวย จนได้ฉายาว่ามนุษย์ร้อยล้านเนี่ย ใหญ่ไหมครับ ผมบอกทุกคนนะท่านต้องคิดใหญ่ เจียมตัวต้องเป็นแน่นอนบอกทุกคนเจียมตัวไม่ใช่ใหญ่โตแล้วโอ้โหทะนงตนไม่ได้ ผมพูดเสมอคำว่าเจียมตัวเนี่ย ต้องเจียมตัวนะแล้วก็ใจต้องสู้ด้วย ถ้าท่านไม่สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ชีวิตเรากำหนดเองได้ยากดีมีจนอดอยากทุกข์ยากเรากำหนดเองนะและเดี๋ยวผมจะฝากไว้นะครับว่าผมมี3 นาทีครับผมมีหนังให้ดูฮะ
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มั่นในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ ร่างกายอ่อนล้าแต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มั่นในวิธีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ นอนตาหลับแล้วจากนี้ ไม่มีอะไรติดค้างทุกที่ผ่านปล่อยวางเอาไว้ข้างหลัง ชีวิตที่มี จากนี้แม้ไม่จีรัง แต่ยังได้ทำตามฝันให้เป็นดังใจ ชีวิตที่มี จากนี้แม้ไม่จีรังยังได้ทำความฝันให้เธอภูมิใจ
อนาคต นะครับสิ่งที่เราคุยหรือเล่าประสบการณ์ให้ฟังถือว่าเป็น เรื่องที่จากความจริงที่เกิดขึ้นและการกระทำจริงๆมีเยอะแยะนะครับประสบการณ์นั้นมากมายแต่นี่คือการที่เราจะบอกทุกคนรู้ว่าการทำงานของเรานั้นนะครับ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ให้คาถาไว้บทหนึ่งจำไว้นะครับถ้า อดทนไม่ได้ก็อดอยากก็แค่นั้นเองขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ